รับประกันทุกตำหนินะครับพี่น้องนี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับของฟาร์มคุณต้าฟาร์มนี่นะครับเพิ่นมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับพี่น้องเนาะส่งฟรีทั่วประเทศเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้เนาะ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็กลับมาที่คุณต้าฟาร์มอีกครั้งนะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านเขวาตำบลเขวาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง มื้อนี้กติพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนี่แหละครับพี่น้องเป็นงัวหัวโล้นนะครับพี่น้องมื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่อยู่2โตวนะครับนี่แหละเบิ่งเนื้อหนังก็ได้เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปคุยรายละเอียด กับทางคุณตากันนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวนะครับเอาอธิบายรายละเอียดให้พี่ให้น้องฟังครับตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดมาจังได
ครับ ครับผมสำหรับ วัวตัวนี้นะครับ ลูก CY096 นะครับ มีใบมีหลอดนะครับ ใบผสมนะครับ อายุ 14 เดือนครับผม เนื้อหนังดี สูงประมาณ140 บวกนะครับ อายุ 14 เดือนนะครับ ลูก CY096 ครับ
นี่นะครับพี่ นี่นะครับ
เนื้อหนังดีครับตัวนี้
พี่น้องเบิ้งตัวนี้หัวโลดหนาสวยนะครับพี่น้องเป็นลูก CY096 นะครับพี่น้องนี่ครับ
หูเชื่อง
เป็นงัวที่เชื่องนะครับจับได้บายได้ครับพี่น้อง เป็นวัวที่เชื่องนะครับเบิ้งหนังเบิ้งน้ำครับผมนี่สิให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะสีแดงๆสำหรับเป็นแม่บล็อกแหละครับตัวนี้ก็ถือว่าแจ่มคือกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งลำตัวหนาครับพี่น้องลำตัวหนาแบบเนื้อหนังมาเต็มๆนี่แหละครับผม ลูก CY096 นะครับเบิ้งลักษณะทายืนก็ยืนสวยยืนตรงดีนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเบิ้งส่วนท้ายนะครับเนาะกับพิจารณาไปพร้อมๆกันนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับส่วนท้ายนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับหางก็ถือว่ายาวดีครับพี่น้องเงาหางก็ใหญ่ดีครับเนี่ยเห็นเนาะนมก็ถือว่าสวยครับนมสีเต้าด้วยครับพี่น้องนี่
ขาแข็งไง
ขาแข็งลำขาลำแข้งนี่กระดูกใหญ่ด้วยครับพี่น้องเนาะ
หางไง หนังหนา
หนังหนาซาใหญ่เนี่ยครับเบื้องหน้าเบื้องหยังข้อเนี่ยครับย่นๆนี่แหละครับผมอยู่ๆนี่แหละครับพี่น้องนี่ไปได้อีกไกลคือว่านี่แหละครับ
งวด14 เดือนนึงเนาะ
วัวอายุ14 เดือนนะครับแต่ว่าตัวหนาตัวอ้วนเบื้องหนังเบื้องหยังครับพี่น้อง
หนัง
เนาะกดเบื้องน้ำเบื้องหยังครับพี่น้องนี่ แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมดิพาพี่พาน้องยางเบื้องรอบๆนะครับพี่น้องเนาะ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
ตำหนิตัวนี้บ่มีนะครับรับประกันตำหนินะครับพี่น้องรับประกันทุกตำหนินะครับพี่น้องนี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับของฟาร์มคุณต้าฟาร์มนี่นะครับเพิ่นมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับพี่น้องเนาะส่งฟรีทั่วประเทศเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้เนาะวันนี้คุณตาครับตัวนี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 165,000
เปิดไว้ 165,000 นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามต่อรองกันได้นะครับพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นเที่ยวทอห้องได้หรอกครับ
ต่อรองเลย
นี่ถ้าใครสนใจนะครับเนาะวันนี้ถ้ามีผู้สนใจล่ะครับเพิ่นสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับ
สำหรับคุณตาฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่แถววิทยาลัยเกษตรมหาสารคาม หรือบ้านเขาตำบลเขาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรนะครับ 085 ครับ 008 7566 อีกเบอร์หนึ่งกับ 085-1809560 นะครับ ย้ำนะครับ 085-0087566 ครับคุณตาฟาร์ม
นี่แหละครับพี่น้อง
ไงครับตัวนี้นะ
งวดถือว่าโตหนาโตใหญ่ครับพี่น้องนี่เนื้อหนังดีนี่แหละครับ
งาม
นี่ครับหัวล้นๆหน้าสวยครับพี่น้อง
ไทยข้างข้าง
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไอ้ย่างคายทายเบิ้งให้รอบๆนะครับพี่น้องเนาะเอาเดินชมอีกจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ
นี่ครับ เอาเต็มๆเลย
ว่าเป็นยังไงนี่นะครับพี่น้องเนาะเสียให้พี่ให้น้องเบิ้งนี่เบิ้งรอบๆนะครับเนาะเบิ้งเต็มๆโตนี่แหละครับ ลักษณะท่ายืนรูปร่างห่างเป็นยังไงนะครับก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาจากคลิปนี่นะครับแล้วก็แล่นมาเบิ้งตัวจริงครับพี่น้องว่าเป็นยังไงมันคือในคลิปเบิ้งสินะแต่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่ก็ถือว่า สีสวยสีงามหนังได้สีได้แล้วครับสีดีแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่แหละครับเปิดไว้ 16,000 แล้วก็อีก 5,000 นะครับพี่น้องถ้าใครสนใจโทรเลยนะครับที่คุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะเบิ้งทายยางจักน้อยนะครับบัดนี้ บาดยางครับให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับก็ถือว่าท่าเดินก็สวยนี่แหละครับพี่น้องบ่มีตำหนิบ่มีปัญหาหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องบัดนี้ก็สิเป็นงัวลักษณะตัวประมาณซ้ำกันนี่แหละครับพี่น้องงามๆคือกันนี่แหละครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งเนาะตัวนั้นก็หัวโล้นหน้าสวยคือกันครับพี่น้อง
หัวโล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะลักษณะกะสิ ซ้ำกันนี่แหละครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปคุยรายละเอียดครับว่างัวตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดมาจังใดนะครับพี่น้องเนาะบัดนี้งัวตัวนี้แหละครับเป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกของสอนรามครับ
อันนี้เป็นลูกของสอนรามนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ้งลำตัวเต็มๆนี่นะครับลำตัวยาวนะครับตัวนี้ลูกของสอนรามงัวตัวนี้อายุจักเดือนหรอครับ
15 เดือนครับ
อายุ15 เดือนนะครับพี่น้องก็ถือว่าโตใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง ส่วนสูงก็สำคัญกับตัวเมื่อกี้นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
140 บวกครับ
140 บวกทั้ง2ตัวเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเบิ้งส่วนทางนี้นะครับเนาะว่าส่วนท้ายเป็นยังไงพี่น้องโอ้ท้ายกว้างดีครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ถือว่าท้ายกว้าง
หัวโล้นธรรมชาติ
เงาหางใหญ่นะครับพี่น้องเนาะ ลักษณะเด่นที่สำคัญตัวนี้ก็คือโล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องให้เบิ้งส่วนหน้าทางนี้ครับโล้นธรรมชาติสวยๆเด้อครับตัวนี้
หนังก็ดี
นี่แหละครับหนังหนาคือกันนะครับพี่น้องนี่ก็ได้กระดูกใหญ่คือกันนี่แหละครับ นี่แหละครับโล้นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเดี๋ยวที่ให้พี่น้องเบิ้งทางนี้เบิ้งส่วนหน้าเต็มๆนะครับพี่น้องเนาะ
ธรรมชาติ
นี่แหละครับผม จะพาดูส่วนหน้าฝั่งนี้ครับ นี่แหละครับส่วนหน้าเพิ่นก็ได้ นี่สวยๆนะครับปลามันแดงหน้าสวยนะครับโล้นธรรมชาตินะครับตัวนี้เนาะ
หน้าสวย จับได้ใบได้
นี่แหละครับจับได้บายได้นะครับพี่น้องงัวนี่บ่ให้นะครับพี่น้องอยู่นี่เนาะงัวเชื่องดีครับ นี่แหละครับผม หนังหนานี่แหละครับพี่น้อง โตสำคัญแหละครับโตนั่นนะครับพี่น้องเนาะ
ครบเครื่อง
ครบเครื่องครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองไปสอบถามกันว่าคุณตาเนี่ยเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเนาะตัวนี้แหละครับจังคุณตาเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สำหรับวัวตัวนี้เปิดไว้บ่แพงครับ95ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แค่95นะครับพี่น้องเนาะ
95,000
95,000นะครับพี่น้องเนาะ
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วประเทศ
ต่อรองได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่นี่เพิ่นมีบริการฟรีทั่วประเทศครับพี่น้องจะใกล้จะไกลภาคเหนือภาคใต้อยู่บังใดเพิ่นไปส่งให้นะครับฟรีนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับผม วัวลักษณะเดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องเบิ้งพิจารณาเบิ้งหนังเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังใกล้ๆเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเบื้องเนื้อเบื้องหนังเบื้องน้ำนะครับเนาะ ดูลึงดูนมกะ
นมสีเต่า
นมสีเต่านะครับพี่น้องเนาะเครื่องดำติดบูทมาด้วยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่แหละถ้าผู้ใด
เครื่องดำติดบด ขาแข็งดีหางสวย
นี่นะครับถ้าผู้ใด
กกหางงามเบิ้งกกหางก็เลย
นี่ถือว่าไอ้เงาหางงามนะครับเนาะแข้งขาดีครับพี่น้องนี่เดี๋ยวสิให้เบิ้งส่วนท้ายนะครับพี่น้องเนาะ
หางเงาหางไง ท้ายยก
ถือว่าท้ายยกดีแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะนี่แหละ
ใส่คู่กันเลย
นี่แหละ
ท้ายยางเลย
นี่เบิ้งท้ายยางครับพี่น้องเนาะ
โมมิน
ถ้าใครสนใจนะครับงวดที่อยากจะได้ไปเป็นแม่บอกนี่แหละครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นมีแต่งัวงามครับพี่น้องมาให้พี่ให้น้องเนาะ เจ้าไหนก็อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ้งตัวจริงนะครับแล้วก็
กินยากินเฟี้ยงดี
กินหญ้าเก่งอยู่นะครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องตัวแรกนี่ก็ถือว่าสวยแหละครับพี่น้องเนาะ ที่นี่คุณต้าฟาร์มนะครับถ้าใครสนใจแบบใดนะครับก็โทรมาสอบถามแล้วก็โทรมาพูดคุยราคากันได้ครับพี่น้องที่บอกไปคือเป็นราคาห้องนะครับพี่น้องเนาะ เจ้าไหนก็ฝากพี่ฝากน้องโทรมาสอบถามกันแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ จะในคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามกันแล้วกันนะครับว่า คลิปหน้าผมสิพาพี่พาน้องไปชมฟาร์มใดเยี่ยมฟาร์มใดไปตลาดแห่งใดนะครับก็ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ